2 กล่องที่เห็นอยู่นี้นะคะ จะได้รับไปเลยฟรีๆค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างค่ะ เริ่มที่กล่องเล็กก่อนนะคะ น่ารักกระทัดรัดแบบนี้ นี่ค่ะ สวยงามมากๆในกล่องนะคะจะมี มากิพลัสค่ะ ขนาดพกพาสำหรับเดินทาง 6 ขวดสุขภาพดีไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะ แล้วก็ได้รับนี่ค่ะ Hand Sanitizer ก็คือแอลกอฮอล์สเปรย์นั่นเอง สามารถฉีดที่มือหรือว่า สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆทำความสะอาดป้องกันแบคทีเรียป้องกันโควิดได้เลยนะคะ และอีก1ขวดค่ะ อาวียอง Hand Sanitizer เหมือนกันแต่เป็นแอลกอฮอล์เจลสำหรับทำความสะอาดมือนะคะ และที่สำคัญยังได้คูปองด้วย นี่คูปองพิเศษมากๆเลยค่ะ จะได้คูปองทั้งหมด 3 ใบ นี่นะคะ สีสันสวยงามมากๆ ตัวนี้บอกว่า สามารถใช้รส Secret Feminine แล้วก็ Roll On นะคะ ซึ่งบอกว่าสามารถใช้ได้ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ส่วนอันนี้ สามารถใช้รส LG Calcium ในเดือนมีนาคมค่ะ แล้วก็ MX ค่ะ ในเดือนมกราคมนะคะ จะบอกว่าคุ้มค่ามากๆอ่ะ แจกคูปองให้ใช้อีก ได้ฟรีแล้วยังได้คูปองด้วยนะคะ นี่สำหรับกล่องเล็กเนาะ น่ารักกระทัดรัด สำหรับกล่องเล็กนะคะ ของแถมเนี่ยมูลค่าถึง 1,990 บาท ได้ไปเลยฟรีๆนะคะ คุ้มค่ามากๆ ทีนี้เรามาดูกล่องใหญ่กันบ้าง ใหญ่มากนะคะ ในกล่องนี้มีอะไร นี่เลยค่ะ สวยงาม เยอะมากนะคะ เดี๋ยวโบจะหยิบให้ดูทีละชิ้นว่ามีอะไรบ้างนะคะ เริ่มแรกค่ะ มากิพลัส ขนาดพกพา 6 ขวด เช่นเดียวกันนะคะ คอลลาเจนแมทริกซ์ 1 กล่องค่ะ ใน 1 กล่องมี 15 ซอง ตัวนี้นะคะ ช่วยบำรุงกระดูกข้อต่อให้แข็งแรงที่สำคัญช่วยบำรุงผิวพรรณด้วยนะคะ อีก 1 กล่องค่ะ กลูต้าออเรนจ์ตัวนี้กินกันแดดช่วยให้ผิวของเราสว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็มีออร่าสวยมากๆนะคะ ตัวนี้ค่ะ กลูต้าเลมอน โคลนขาวมาร์กหน้านะคะ แล้วก็มาร์กส่วนอื่นๆได้ทั้งร่างกายเลย ใช้เวลาเพียงแค่ 1 นาทีสะดวกรวดเร็วมากๆ ช่วยผิวของเราเนี่ยขาวขึ้นแล้วก็ช่วยดีท็อกผิวด้วย กำจัดสิ่งสกปรกที่อุดตันในผิวนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ แอลกอฮอล์สเปรย์เหมือนกัน ได้ไปเลยอีก 1 ขวดนะคะ และอีกหนึ่งขวดนี้หน้าตาน่ารักสีสันสวยงามก็คือ Hand Wash ค่ะ ที่ช่วย Anti Bacteria โฟมล้างมือนั่นเองนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลย แล้วก็ได้คูปองอีกเช่นเดียวกันค่ะ ดูก่อนว่าในคูปอง 3 ใบนี้เหมือนกันไหมนะคะ เหมือนกันเลยค่ะ ก็คือเดือนมกรานะคะ เป็นคูปองลดราคาพิเศษของ MX นะคะ เดือนกุมภาพันธ์ Secret Feminine Wash แล้วก็ Roll On ค่ะ และอีกหนึ่งใบก็คือ LG Calcium ที่ใช้สำหรับเดือนมีนาคม ซึ่งคูปอง 3 ชิ้นนี้เราก็เก็บไว้ใช้ในเดือนที่เขากำหนด แล้วก็ไปซื้อสินค้าราคาพิเศษได้ในปีหน้าเนาะ จะบอกว่ากล่องใหญ่ที่ได้รับแถมไปทั้งหมดนี้นะคะ มูลค่าของแถมถึง 6,855 บาท เยอะมากๆ แล้วของแถมพวกนี้ที่โบบอกว่าได้ฟรีเนี่ยจะได้ได้ยังไง นั่นก็คือ Unilever Life นะคะ จัดโปรโมชั่นสินค้าปีใหม่ในเดือนพฤศจิกาแล้วก็ธันวาคมนะคะ เยอะมากๆถึง 16 เซตให้เลือกนะคะ แล้วถ้าเราซื้อสินค้าเซตปีใหม่นี้นะคะ ถึง 5,000 บาท เราก็จะได้เป็นกล่องเล็กนะคะ 5,000 บาทขึ้นไป เราจะได้ตัว Gift Box ไซส์เล็กนี้ไป 1 กล่องฟรีๆเลยนะคะ และถ้าเกิดว่าเราซื้อถึง 10,000 บาทขึ้นไปนะคะ เราจะได้รับเซตใหญ่แบบนี้ที่มีมูลค่า 6,855 บาทไปเลย ฟรีๆ ไม่มีเงื่อนไขเลยนะคะ คุ้มค่ามากๆจริงๆนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็ทักมาที่ LINE นะคะ buabucha20 ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ
ต้องการสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อาวียองซ์ติดต่อได้ที่เพจ Beauty Solution Biz หรือแอด Line ID buabucha20 buabucha20 นะคะ